ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องวิบากรักสนุกนะครับ หรือร้านมนต์ประสอนมอเตอร์คอร์สนะครับ คันนี้เป็นวิบากโซนิกนะครับ แปลงชุดสี crf นะครับ ล้อหน้าเป็นขนาด 17 นะครับ ล้อหลัง 14 ยางใหม่นะครับ เครื่องยนต์ modify แล้วนะครับ เป็นลูก 66 ชัก 3 นะครับ โอเค โช้คหน้าโช้คหลังเซ็ตแล้วนะครับ ชุดสีใหม่นะครับสติกเกอร์ใหม่ ฟังเสียงกัน เดินเบานิ่ง ๆ เลยนะครับ เครื่องไม่ดังไม่ควันนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ รถคันนี้เป็นรถของร้านมนต์พัดสอนนะครับ ขอบคุณมากครับ